โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปขี่ section แรกนะครับ training นะฮะก็ต้องเป็นบอกว่าเราเป็นแบบดอยที่สุดว่ารถเราไม่มีนะ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่การนะฮะให้ยืมรถ ซี เอฟ สามร้อยฮะ
ผมไม่เคยขี่สนามนี้ ให้มันนำก่อนแล้วกัน
ของดีครับของดีใส่ขี่ได้ครับขี่ได้ทุกอย่างอะอยากขี่อะไรใส่ได้หมดครับ
อย่างหมวกกันน็อกนี่พอจะได้ไหมครับ
ได้ฮะ
ภาษาอังกฤษ
Helmet อะ
กับขอเป็นกับสวนด้วย
Helmet
เห็ดเห็ดเมล แล้วเดี๋ยวพี่แบบ helmet อ่า ประมาณนี้ไม่เล่นละ พอ
สำหรับงานครั้งนี้ที่จัดขึ้นมาเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ มีทั้ง Trackday นะครับ Academy แล้วก็ Trophy นะครับ ก็มีการเรียนการสอน การได้รับคำแนะนำจากครูฝึกต่างๆนะครับ หลายๆ หลากสไตล์เลยนะครับ ทั้งมือใหม่ มือเก่า มือตึงได้หมดเลย แล้วก็ในส่วนของ Trackday ก็สำหรับคนที่มีประสบการณ์การขับขี่ในสนามอยู่แล้วนะครับ ก็มาลงขับขี่วันต่อวันก็ได้ หรือจะลงทั้ง สาม วันก็ได้นะครับ session สุดท้ายเลยนั่นคือในส่วนของ Trophy นั่นเองนะครับ ก็คือในส่วนของการแข่งขันสำหรับใครที่เรียนแล้วแข่งแล้วมีประสบการณ์แล้วนะครับ อยากจะมาลองออกสตาร์ทจาก grid นะครับ หรือจับเวลาการขับขี่ของตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงผลอันดับนะครับ ยืนโพเดียมรับถ้วยรางวัลจริง ๆ เลยนะครับ เราก็จัดอยู่ใน section ของ Trophy นั่นเอง
ผมแทนธรรมชาติกับรายการสาระคละเดิร์ทนะครับวันนี้บรรยากาศอาจจะไม่ได้คุ้นเคยนักนะฮะวันนี้ก็มา up level ตัวเองเหมือนเดิมฮะวันนี้วันหยุดสุดขีดเราอยู่กับกิจกรรมนะครับ SuperBikeMag dot com Academy Track Day and Trophy สองพันยี่สิบสอง Round ทู กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่มีครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ training นะครับมีการขับขี่แบบ Trackday นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่มีครบนะครับทุกเรื่องราวนะครับก็จะมีสปอนเซอร์หลักนะครับก็คือยาง Pirelli นั่นเองนะฮะแล้วก็ partner อีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกหมวกกันน็อก fairing ต่างๆนะครับลูกค้านะเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยเยอะเอามากๆนะฮะรถเนี่ยผมว่าน่าจะมีประมาณ สี่ร้อย คันเลยนะวันนี้เมื่อวานขี่ SuperMoto ไปวันนี้ก็ลองมาขี่ในแนวสปอร์ตดูบ้างนะฮะวันนี้กิจกรรมจะมีความสนุกความมันยังไงนะฮะเดี๋ยวไปตามชมกันฮิว
Lost couple niggas, I can't get it back. Every time I pull up, they're like, who is that? I slide with the Glock when I'm busting the trap. We found the treasure, put gang on the map. Can't give you my number, I give you my snap. You beef with my brother, I can't give you that. Running this race is my third overlap. Why these niggas only tough for the strap? I ain't gotta buy weave, cause a hair like Rapunzel. I ball like LeBron and you ball like Lonzo. Smoke straight paper, I ain't tryna smoke Fronto. Tell just sense me, I ain't tryna convo. Pass about the Glock, maybe feel like Rondo. Dick in the mouth, think I'm touching the tonsils. Bro got the drum like bongos. Tryna build an empire just like the Mongols. Real life your heart, someone told me to pray. And kick you out, girl, I want you to stay.
Replay, replay, running this shit like relay. Pull up with the gas like Speedway. Put you on your back like Stipe. Uh, replay, replay, running this shit like relay. Replay, replay, running this shit like relay. Replay, replay, pull up with the gas like Speedway. Replay, replay, put you on your back like Stipe. Replay, replay, running this shit like relay. Don't care about the he say, she say. We gon' eat no cheat day. Y'all talking that shit, but it's all cap. I know it's summertime, but fall back. You ain't never been nothing but I'm all rat or a class clown. I'm a class act, getting callbacks, cause I'm all that. They hating on me till they crawl back. Soon as I make the head pop crawl that, we gon' eat no cheat day.
โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับเราเดินทางกันมาถึงวันสุดท้ายของการมาร่วมกิจกรรมนะครับ SuperBikeMag dot com Academy Track Day and Trophy นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับวันสุดท้ายวันอาทิตย์นะครับก็จะเป็นการนำ skill ต่างๆ หรือว่าการฝึกซ้อมที่ได้มาเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับมาใช้นะครับในการทำการแข่งขันนะครับแล้วก็จะมีรางวัลมากมายนะครับ วันนี้บรรยากาศนะครับผมก็จะพามาดูบรรยากาศการแข่งขันนะครับซึ่งตัวผมน่าจะยังไม่คงไม่ถึงขั้นต้องมาลงแข่งขันแล้วฮะอันตรายนะฮะความสนุกความมันในการแข่งขันในรายการนี้จะเป็นยังไงเจอกันครับ
Cougar bitch, she say tryna eat the dick, and I'm like, do it then. I just put in work with this new Glock like it's the newest gen. Every time I do a show, no, I bring them shooters in. Every time I drop a low, no, the plug gon' send them in. Goddamn, we got bags and bands all up in this stash house. Scared to get that S I T, think I might go crash out. Every time I walk up in the club, she got her ass out. I know she don't really love me, love I bring that bag out. Damn.
How the hell you ballin' with no paper? I'm in L A sippin' purple, bitch, I'm ballin' like the Lakers. If you
สิ้นสุดนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับที่ผมเข้าร่วมนะครับกับ SuperBikeMag dot com Academy Trackday and Trophy สองพันยี่สิบสอง Round ทูนั่นเองนะฮะเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ทางเรานะครับรายการสาระคละเดิร์ทและผมแทนธรรมชาติกับนิตยสารโมโตคอร์สนะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับต้องขอขอบคุณทาง Pirelli นะครับแล้วก็ Superbike Magazine นะฮะรวมไปถึง partner ต่างๆนะครับที่เข้ามาร่วมงานนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่วันนี้ให้เราได้สัมผัสบรรยากาศขับขี่ใน track ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการขับขี่นะครับเอาจริงๆแล้วไม่ได้เป็นสายนี้หรอกก็จะมีคุณกันพันอานะฮะที่เขาเป็นคนขี่ทางนี้อยู่แล้วแต่ผมเนี่ยก็อยาก challenge ตัวเองนะครับอยากเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการขับขี่ให้มันครบถ้วนว่านั้นน่ะพอถึงเวลาในการ test รถจริงๆแล้วเราจะได้สามารถขับขี่แล้วจับ feeling รถต่างๆได้มากที่สุดนะฮะแล้วก็มานำมารีวิวฝากเพื่อนๆกันวันนี้รายการสาระคละเดิร์ทของเรานะฮะก็นำบรรยากาศความสนุกความมันนะครับสไตล์แทนธรรมชาตินะครับผมขออนุญาตสรุปเลยนะว่ารายการนี้นะผมว่าเหมาะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่าจะเป็นมือเก่าแล้วนะฮะก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ครับยังไงก็ติดตามครับสำหรับปีนี้ก็เป็นสนามสุดท้ายแล้วก็รอติดตามครับปีหน้ากิจกรรมแบบนี้จะเป็นยังไงนะฮะจากอีกปีหน้าเนี่ยได้ข่าวมาแว่วๆว่าอาจจะมีอีกหลายสนามมากๆยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับเดือนหน้าเราลุยกันอีกยับๆเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับยังไงก็วันนี้ขออนุญาตกลับบ้านดีกว่าครับ
วู้